เมื่อกี้หนูทานไงนะ เมื่อกี้หนูทานยังไง ฮะ เมื่อกี้น้องทานยังไง ฮะ ไหนทานให้ดูหน่อยสิ น้องทานให้ดูหน่อย โอ้โห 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 น้องเคทีทานให้ดูหน่อยลูก เมื่อกี้น้องเคทีทานไง ไหน เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ อือหือ อือหือ โอ้โห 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 โอ้เป็นกระต่าย เป็นกับ นี่ แข่งกินกับป๊าป๊าได้เลยนะเนี่ย น้องไม่ต้องรีบกิน รู้ แม่รู้ว่าเก่ง ดู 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 โชว์เนี่ย จะอวด เด็กจะโชว์ เนี่ยจะโชว์เนี่ย ดูดิ โชว์ใหญ่เลยเนี่ย ดูเคี้ยวดิ ดูกินดิ กรอบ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  โอ้